ไม่สงครามเย็นครับ ครั้งนี้จะเป็นสงครามโลกครั้งที่สามเพราะวันนี้คุณเห็นอยู่แล้วว่าการรบรัสเซียยูเครนเนี่ย รัสเซียไม่ได้รบกับยูเครน รัสเซียรบกับนาโต้กับสหรัฐ อิหร่านไม่ได้รบกับอิสราเอล อิสราเอลอิหร่านรบกับนาโต้กับ สหรัฐ วันนี้เหมือนกันฮะถ้าเข้ามาทะเลจีนใต้ จีนก็ไม่ได้รบกับสหรัฐเดี่ยวๆ จีนรบกับ พันธมิตรของสหรัฐที่ผมเรียนให้ฟัง ทั้งฟิลิปปินส์เกาหลีใต้ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แล้วก็จะมีอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศส คือกลุ่มนาโต้เข้ามา support เพราะนั้นถ้าเรายอมให้สหรัฐเข้ามาใช้ฐานทัพ เราจะจบแบบยูเครน ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่า ยูเครนพินาศย่อยยับเพราะอะไร ขีปนาวุธยุคนี้แม่น แรง แล้วจีนเองเนี่ยมีขีปนาวุธที่สามารถยิงได้เนี่ยณขนาดนี้สามแสนลูก เพราะจีนก็ต้องเตรียมไว้นะ แล้วล่าสุดเนี่ยจีนสั่งผลิตโดรนทั้งโดรนคามิคาเซ่โดรนลาดตระเวนเนี่ยหนึ่งล้านลำเร่งผลิต เพราะว่าจีนก็รู้ตัวแล้วว่าจะเกิดสงคราม แล้วโดยเฉพาะจีนก็ส่งสัญญาณให้กับทหารเขากับประชาชนแล้วว่าให้เตรียมเข้าสู่สงครามโลก นะครับ เพราะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย การเมืองเราหรือคนที่มีอำนาจเนี่ย ถ้ามือไม่ถึงเนี่ยไม่มีทางนำพาประเทศนี้รอด ผมถึงเรียกร้องมาหลายครั้งแล้วว่าไอ้เมื่อเราออกมาแบบนี้เนี่ยเขมรก็ยังยิงอยู่ แล้วผมเชื่อว่าการเจรจาไม่มีทางสำเร็จ เพราะมันใช้แผนที่คนละแผนที่แล้วเขมรเนี่ยเขามีวาระแอบแฝง เขาไม่ได้สนใจหรอกไอ้ปราสาทเลยเพราะเขายังยิงจรวดทำลายปราสาทถูกไหมฮะ เราก็เห็นภาพแล้วมันไม่สนใจหรอกโบราณสถาน เพราะคนทุนอย่างฮุนเซนเนี่ยผลประโยชน์อย่างเดียว นะครับ เพราะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนคนที่มีความรู้เรื่องยุทธศาสตร์ยุทธวิธี เพื่อรับมือกับฮุนเซน ซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้ไม่มีทางจบและยิ่งวันนี้เนี่ยมหาอำนาจอย่างสหรัฐเข้ามาเนี่ย เป็นการส่งสัญญาณอันตรายแล้วนะครับ คือเขาจะบีบเราไปเรื่อยๆก่อความวุ่นวายกับเราไปเรื่อยๆ